เมืองท่าขี้เหล็กเตรียมพร้อมแผนสำรองหลังทางการไทยตัดไฟหันไปใช้ไฟจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แต่ยังไม่ทั่วถึงทั้งเมืองได้เพียงแค่สถานที่ราชการโรงแรมเอกชน และร้านค้าบางส่วนเนื่องจากกำลังไฟยังไม่เสถียรคาดอีก 2-3 วันจะสว่างเพิ่มขึ้นอย่างทั่วถึง เมื่อตั้งแต่เวลา 18 ถึง 18:30 น.วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ภายหลังจากช่วงเช้าวันนี้ กฟผ.ได้มีการตัดกระแสไฟฟ้าสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่บริเวณข้างสะพานมิตรภาพไทย พม่าแห่งที่ 1 และจุดที่ 2 บริเวณบ้านเหมืองแดง ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สายใกล้สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่ 2 ทำให้ประชาชนในเมืองท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาเกิดความกังวลใจ เรื่องการไฟฟ้าในยามกลางคืนในเวลาเดียวกันมีคำสั่งห้ามรถบรรทุกน้ำมันวิ่งข้ามด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทย พม่าแห่งที่ 2 ไปส่งที่ฝั่งเมียนมา ชาวบ้านต่างเกรงว่าจะไม่มีน้ำมันและไฟฟ้าใช้ จึงแห่พากันขับรถทุกชนิดไปที่ปั๊มน้ำมันทั้งรถเก๋งรถปิกอัพรถบรรทุกรถจักรยานยนต์ เพื่อเติมใส่รถ และถือแกลลอนไปซื้อน้ำมันตุนไว้ เนื่องจากบางบ้านจำเป็นต้องนำไปใช้กับเครื่องปั่นไฟ ซึ่งทางหมู่บ้านที่อยู่ตามชนบทของเมียนมาไฟฟ้า อาจจะยังไม่เข้าถึงส่วนใหญ่จะใช้เครื่องปั่นไฟและพลังงานน้ำซึ่งหากเป็นชนบทก็จะสามารถรับมือสถานการณ์เรื่องไฟฟ้าได้ขณะที่จังหวัดท่าขี้เหล็กมีการเชื่อมสายไฟจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวมาใช้ในสถานที่ราชการโรงแรมเอกชน และร้านค้าได้เพียงบางส่วนยังไม่ทั่วถึงทั้งเมืองการเร่งกักตุนน้ำมัน จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้จะขาดไม่ได้ ชาวบ้านจะท่าขี้เหล็กรายหนึ่งให้ข้อมูลว่าจะท่าขี้เหล็กบางส่วนได้มีการใช้ไฟฟ้า ดึงข้ามแม่น้ำโขงจากเมืองมอมแขวงบ่อแก้วสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวผ่านเข้ามาทางบ้านเมืองพงท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา ซึ่งในวันพรุ่งนี้ มีการเตรียมดึงกระแสไฟมาใช้ในเมืองท่าขี้เหล็กเพิ่มขึ้นอย่างทั่วถึง ซึ่งในช่วงตอนเย็นวันนี้ในเมืองท่าขี้เหล็กได้มีการทดลองใช้ไฟฟ้าในบางส่วนที่ก่อนหน้านี้ ได้มีการใช้ไฟฟ้าของลาวบางส่วน แต่เกิดไฟฟ้าไม่เสถียรแต่ก็พอสามารถใช้ได้บรรเทาไปก่อนในเมืองท่าขี้เหล็ก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภาพมุมสูงจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมองลงไปยังเมืองท่าขี้เหล็กพบว่ามีแสงไฟฟ้า บางตาไม่สว่างไสวเหมือนใช้ไฟฟ้าจากไทยถึงอย่างไรก็ยังมีไฟฟ้าใช้อยู่ และในส่วนห้างร้านโรงแรมต่างๆพบว่ามีการเปิดไฟฟ้าใช้ไฟอย่างประหยัดไม่เหมือนคืนก่อนที่ผ่านมาฝาก